สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ภาคดึกประจำคืนวันศุกร์ที่ 6 เมษายน 2567 ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณประเทศธาระและดิฉันภัทรวดีมิสุนาค่ะ คุณผู้ชมคะเรายังคงส่งเสริมผ้าไทยกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะผ้าขาวม้าไทย และยิ่งไปกว่านั้นเดือนนี้เป็นเดือนของปีใหม่ไทย แน่นอนว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวบ้านเราเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราเองในฐานะเจ้าบ้านก็อยากจะให้ส่งเสริมผ้าไทยกันนะคะ
หลายคนคงจะเห็นวันนี้น้องโยเนี่ยมีลายผ้าขาวม้าเนี่ยพาดเด่นชัดนะแต่หลายคนอาจจะถามว่าเอาแล้วลายผ้าขาวม้าของคุณประเทศอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ปกติจะเห็นผมเป็นใส่เป็นเนคไทมาใช่ไหมครับคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงอกเสื้อด้านนี้
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับนี่ adapt ได้เป็นหลายอย่างมากเลย เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าขาวม้านะครับมีการนำไปตกแต่งในส่วนต่างๆของร่างกายเป็นแฟชั่นเป็นศิลปะนะครับเพิ่มมูลค่าได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่ครับสวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ